ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Foundation. <laughs> Yes, makeup box. So makeup box จริงๆ big box ทุกคน 메이크업 아티스트들이 이렇게 이런 거 잠깐만요, 지연님. 메이크업 아티스트들이 항상 큰 박스 가지고 다니면 멋있어 보였거든요. 네, 여러분 하나씩 구매해주세요.
ก็คือเวลาเห็นช่างแต่งหน้าเขาพกกล่องแบบนี้กันนะคะ ดูเท่มากเลยก็แนะนำให้ทุกคนลองซื้อไปใช้กันนะ
<laughs> นี่수납 공간 진짜 많아서
แต่ว่าเขาเก็บของได้เยอะมากนะคะ
수연아 ค่ะทุกคน thank you ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เปิ้ล F ให้พี่ปูอันหนึ่ง
พี่เปิ้ลนี่ว่าวันนี้จะทำ
아 จริง <laughs> 그 다음엔 뭐 해야 돼요?
โอเค ตัวที่น้องกามินถือนะคะน่ารักมากเป็น
오케이, next step.
Next, next.
아니. 오, จริงๆ เบาเบาเบา very เบา
ข้างในมันจะเป็นเหมือนเม็ดโฟมอะค่ะอยู่ข้างในเม็ดบิดโฟม
Home Living Style 볼롱나 치즈. 치즈 name이에요? 컬러? Home Living 볼롱낭 치즈 1,040바트 มีเม็ดโฟมข้างใน 오, 근데 จริงๆ เบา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  이거 디자인이 너무 이뻐요.
ดีไซน์สวยมากนะคะ
Yeah, 디자인 very สวย สีสวยมากๆ
가죽 PVC 가죽
อ๋อ จริงๆ 아니 근데 이거 진짜 좋아요.
อันนี้ดีมากนะคะ
จริง
เป็นหนังเทียม PVC คุณภาพดีนะคะยืดหยุ่นสูง
Very สบาย
ขนาด 35คูณ54 นิ้วนะคะ แบรนด์ HLS นะคะ
잠깐 찰리 올 동안 잘게요.
เดี๋ยวกามินนอนรอระหว่างที่พี่เน็กมานะคะ
ตัวนี้ลดเกือบ 50% นะคะ 1,990 เหลือแค่
진짜 จริงๆ สบายสบาย
ลดไปเกือบ 50% เลยนะคะเราคือเพื่อนๆจะเอาเป็นตั้งอย่างนี้ก็ได้จะเอาเป็นนอน sleep ก็ได้
การบินมาถึงการบินได้ตัวนี้ก่อน โอ้โห
โอ้โห 왔다.
มาละ
โอ้หล่อ
เพื่อนมาครบแล้ว
ครบสีนาที
ครบสี่สักที
กระบวนการ5สี
เหลือหอยเลย
เอาว่าลาเตอร์
แม่งเอ้ยส่งผมไม่ได้เลยนึกว่าผู้ใหญ่บ้าน
You using
หลอกด่าเจ๊อีกแล้ว
มีสบาย
อ๋อ
พันเดียวพันเดียวชาลีพันเดียว
ฮะ
พันเดียว
ได้บอกคุณหน่อยดิโอ้โหเอ้ยมา
พันเดียว
ไอ้เบาะนั่งแบบนี้1,000ต้องบอกว่าถ้าของคุณภาพไม่ดีนั่งไปนั่งมาไอ้พวกข้างในมันกระจายออกเราจะเริ่มเห็นมันกระจายตามพื้น
เป็นคู่อะ
อ้าว
เป็นโฟม
แม่โฟมแม่โฟม
ไม่ใช่ปากคุณนี่
ขนาด35 คูณ 54
ต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะวันนี้เหมือนว่าหลายคนออกไปเที่ยวเยอะมาก หลายคนออกไปเที่ยวเยอะมากไม่เท่าไหร่ ไอ้บ้านเนี้ย เอาตามจริงอะสไตล์บ้านเนี้ยมันสวยกว่าบ้านนู้นนะแต่พอไปดูในไลฟ์แม่งอย่างกับห้องเช่าเลยสี
จริงเหรอ
คือ
หลากสีสันไง
เออ อันนี้ก็หลากสีเกิน เดี๋ยวเราจะไลฟ์ของโฮมโปรคิวที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ 6
วันที่ 6 ครั้งหน้าเราจัดในบ้านนู้นนะ เราจัดมุมให้แบบ ตั้งของสวยๆไปดูมาแล้วพอพอพอ แต่ถ้าย้ายตอนเนี้ยเวลาไม่พอ ต้องบอกว่าเมื่อวานพอดีว่าของเราไลฟ์เมื่อวานถึงกี่โมงเองอันนะ
ตี 2
ดึกจริง ๆ หลังเนี้ยสวยมาก หลังนี้คือเขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะ แบบ
เมดิเตอร์เรเนียน
เออสไตล์แบบโมร็อกโกผสมอะไรหลายอย่างเลย
มอคค่านิดนึง
มอคค่าก็อร่อยหน่อย
สไตล์วันสไตล์
โกโก้มอคค่า
แต่ว่าถ้าที่ชอบกินนี่อะไรนะ กาแฟ you ชอบอะไรนะ
คาเฟ่
กาแฟอะไรนะ ลาเต้ no coffee
ลาเต้เอสเปรสโซ่ no sugar
โอ้พี่ซันแม่งอยู่ในกระจกยังดูหล่อขนาดนั้นเลย แย่งความหล่อกูหมด หล่อจริงอ่ะหล่อขนาดนี้แล้วรถเข็นอันเท่าไหร่เนี่ย
รถเข็นนะฮะ คุณจะหมดปัญหาในการยกของขึ้นคอนโดหรือเข้าบ้านนะ ผมจะบอกว่ารถเข็นอเนกประสงค์4ล้อนะครับ
พี่ซันยกให้ดูหน่อย
ยกคนเดียวเอาคนเดียวยกคนเดียว
ได้เลยได้เลยนี่พับได้ด้วยนะ
ตัวนี้
ถูกมาก
นี่เบามาก
รถเข็นถูกมาก
650น้องแน็ก
600
ล้อลื่นมากพี่
586 บาท
My God
586 บาทครับลดกันแบบหั่นครึ่งเลย
ผมจะบอกให้สิ่งเนี้ยใครที่มีบ้านมีพื้นที่หรืออะไรคุณซื้อไปได้ใช้แน่นอน
แม็กยังขาดอยู่
ขาดอะไรพี่ซันผมมีกี่อัน ผมมียันไซส์ใหญ่สุดเพราะผมซื้อที่โฮมโปรโฮมโปร
แล้วหาเจอไหมตอน
ไม่เจอ
ราคาเท่าไหร่
ซื้อแพงกว่านี้เยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
หาไม่เจอ
ผมซื้อตัวที่มันรับน้ำหนักได้ 300 กิโลแล้วผมมีเยอะมาก ผมสะสมไม่นี่เยอะมากนะครับ จนตอนหลังอ่ะผมไปซื้อเป็นในนี่แทนแล้วไอ้รถเข็นแบบใหญ่ๆไปเลย
ไม่แล้วเวลาแน็กใช้แน็กขนอะไรเข้าบ้าน
ไม่ได้ใช้ซื้อมาตั้งไว้รวย
โอเค
เออ
อันนี้แข็งแรงมาก
ราคา
จบแล้ว
ไม่กันแต่ก่อนอ่ะ พี่ซันพี่สุกัสรู้ว่าแต่ก่อนผมไม่กล้าตอบแบบนี้นะ
ทำไม
อ่ะแต่ก่อนเจ๊สมมติแต่ก่อนเวลาใครถามผมซื้อมาทำไมผมก็จะบอกว่าไปนู่นนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือผมซื้อพวกนี้เยอะมากคุณไปเดินดูตามแถวคูบอลผมวางกระจายไว้เกือบหมดอ่ะแต่นี่ใครถามผมทำไมถามใหม่ดิพี่ซันเมื่อกี้
ถามว่าแน็กเวลาใช้นี้ใช้ทำอะไรบ้างครับ
ไม่ใช้อะไรผมซื้อมาผมรวยซื้อมาวางทิ้งไว้เรื่อย
โอเค อยากตอบได้แบบนี้แต่ทุกวันนี้ให้กูใส่ชุดจูเจอร์กูก็ใส่
แต่ผม
จะเป็นอุลตร้าแมนก็ไปนะ
แต่ผมพูดจริงนะผมซื้อนี่เยอะมาก ผมชอบมากผมมีแบบทุกแบบ
สะสม
คุณลองไปเดินดูเลยมีทุกอย่างยันแบบเป็นรถเข็นรถเข็นในห้างสรรพสินค้าอะไรผมก็มีหมด
ครับ
ผมไม่แปลกใจที่คุณซื้อ
ทำไม
แต่ผมแปลกใจว่าคุณสะสมทำไมวะ
เขาชอบรถไงเขาเป็นคนชอบรถ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถเก๋งเขาก็สะสมตอนนี้
รถเมล์คุณเห็นมั้ยล่ะรถบัสอยู่ข้างบ้านอะรถผมหมดแล้วนะรถบัสอ่ะ
ไม่
มันตัดรถมันมีเยอะกว่านี้
จอดผมนึกว่าเป็นบขส
แต่ถามว่าตอนจะใช้มีไหม
ไม่มี ไม่ต้องเลยตอนนี้ปัญหาเราที่เจอเยอะสุดคือสายไฟกับ power bank เป็นร้อยอันหาไม่เจอ
ของใครไม่ของใคร
power bank
มีเยอะมากนะแต่หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
เราไหล power bank เกือบ10รอบแล้วลูกค้าก็ทิ้งไว้เกือบ10รอบหายไปไหน
ถ้าไม่มีชื่อ
ผมจะกลับไปค้นเอง
โปรดจงรู้ไว้ว่ามันหายแน่
เจอมิดแน่เลย
อ่ะขายรถ
มีที่ให้พวกคุณเท่านี้คุณดิฟให้ดูหน่อย
เฮ้ย
ยังไงดี
พี่ซานไปนิดเดียว
พี่
ซันจะหรือเปล่า ลองดูลองดู
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ